อ๋อ
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมา เปิดกล่องเหมือนเดิมเนาะ ก็ ตอนนี้อยู่ระหว่างหา เครื่องรางนะ เราตี กองไฟไปแล้วประมาณ15อัน เหลืออีก5อันเนาะ ก็ เดี๋ยวครบ20อัน แล้วเดี๋ยวเราไป ยืนให้อสูรตีกัน แล้วก็มาเปิดกล่องกันแล้วว่าวันนี้จะได้อะไรบ้าง จะเกลือหรือเปล่านะทุกคน ใกล้แล้ว ใกล้ครบ20แล้ว18แล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้
19แล้ว อีกอันเดียว โอเค20ไป เราไปดูกันว่า อ้าว ติดเวลา10วินาที รอ10วินาที 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ไป เห็นไหมว่าจะมี อสูรตัวสีแดงๆอยู่เต็มไปหมดเลยหนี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 
พ่ออันนี้มันบินได้เหรอ
ลากไว้ลากไว้ลากไว้อย่าให้มันตีอ้าวมันตีเราหมดเลยอ่ะ อ้าวตายแล้วอ่ะ ตายแล้วอ่ะไม่เป็นไร เราใช้เครื่องรางหมดแล้วเมื่อกี้ มาเปิดดูกันว่า เปิดกล่องเมื่อกี้ ให้ส่วนตีเมื่อกี้แล้ว เราเปิดกล่องแล้วเราจะได้อะไรมา เปิดทีเดียวเลย ปังเกลือ ไม่ได้เลยได้เกลือนะทุกคน เกลืออีกแล้วนะครับวันนี้ โอเค ถ้างั้นวันนี้เท่านี้นะทุกคนขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย